สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ครับเดี๋ยว ผมพาไปปั่นจักรยานเล่นดีกว่า ปั่นชิวๆในวันหยุดนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาคลิปอะไรลงดีนะครับ โอเค ผมพาเข้าไปปั่นในป่าดีกว่า ด้วยจักรยานแบบสไตล์แบบนี้ครับ เข้าป่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบรก ชะลอกัน ไม่งั้นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวล้มทราย เพราะฉะนั้นก็ล้มมาแล้วครับแผล เป็นรอยแบบว่าเป็นรอยมันช้ำอะครับ ล้มทรายแหละครับเอาจักรยานคันนี้เอาเข้าป่ามาครับ ล้มทราย ทรายมัน หนามากครับตอนนี้ ผม มีโอกาสสูงที่จะล้มทรายนะครับ อย่างแรกก็คือ ทรายมันค่อนข้างจะสูงนะครับ แล้วตัวที่ถือกล้องด้วยตัวหนึ่ง ขนาดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผม แค่ปั่นเฉยๆไม่ได้ถือกล้องนะครับมาปั่นจักรยานเล่น แถวนี้ครับ ก็ยังแบบว่า ยังล้มนี่ ตรงนี้มุมอันตรายเลยครับแบบว่ามัน เป็นทรายลึกมากนี่ เอาจักรยานคันนี้มาก็ได้นะครับ <coughs> ขึ้นปั่นต่อ ชอบปั่นแนว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชอบปั่นแนวประมาณนี้นะ มันรู้สึกแบบ ข้างหน้านี่เนินนะครับ มันรู้สึกแบบสนุกดีครับมาปั่น อ่ะ ผมชอบนะครับมาปั่นลุยๆอะไรแบบเนี้ย ชะลอหน่อยชะลอ ชะลอโอเค ทางด้านหน้านี่ มันเป็นทางตรงเฉยๆนะครับแต่ว่าเป็นอุ้ยอุ้ย เป็นทางตรงที่มีทรายสูงครับ อย่างแรกคือกินแรง อุ้ย อุ้ยโอ้ โอ้ โอ้เจ็บขา ล้มจนได้ครับทุกคน เจ็บมากเลย นี่วันนั้นผมล้มตรงนี้ทรายสูงมาก ผมบอกเลยครับเกียร์ยี่ห้อนี้ทนมากเลยครับดู ใช้มานานมากเลย เกียร์ยี่ห้อนี้ครับยี่ห้อดังอยู่ เป็นเกียร์จากญี่ปุ่นครับ บอกไปเลยแล้วกันเกียร์ชิมาโน่ครับ คือผม ยกย่องให้เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ที่แข็งแรงมากครับ ล้มสไลด์ล้มขูดยังไงก็ไม่พังครับ เกียร์ตัวนี้ ขอพักก่อนนึง เท้าพักเท้าพักเท้าพับ ตัวนี้นะครับ เป็นจักรยานที่ก็ราคา ก็สูงอยู่ครับราคา เรียกว่าราคาเท่ากับ จักรยานเสือภูเขาที่เคยซื้อที่ปั่นนะครับคันส้มๆอ่ะ คือคันนี้ราคาเท่ากันเลยนะครับ แต่คันนี้ใช้มานานกว่า ร่วมเกือบจะ4 ปีแล้วครับจักรยานคันนี้ โอเค นี่ทางนี้ยากอยู่ครับ เป็นทางหิน ที่มันสั่นมากเลยครับ เบรก โอเค โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ